เดินลมสูบฉีดกันนิดหน่อยครับ เทียบสัดส่วนกันครับ
168 กับ 172 พิกัด 5 ชิงกันออกครับขวาไปซ้ายมาซ้ายมาขวาคืนครับ
ไปครับนูโมฮัมหมัด โอ้โหหลุดก็โดนสิครับแบบนี้ครับเตะ
ขยับครับทางด้านของโนโมฮัมหมัด
โอ้
โอ้ยโดนซ้าย
โห ไทยคิก boxing MMA แต่ว่าจิ้งหรีดทองไม่สนครับอันนี้เจอกันในรูปแบบของมวยไทยเป็นเขตแดนของ
เริ่มคืนเหมือนกันครับไอ้นี่จะอืดอาดช้าหน่อยแต่ slow but sure ค่อย
ดีต้อง
แม่สังเกตว่าออกอาวุธกันแต่ต้นเกมครับ1 2 3ใส่กันเต็มๆครับ โดนเป็นหล่นร่วงเป็นร่วงครับน็อกเป็นน็อกเอาครับแลกกันมุมช้อนล่างตบขวาครับจิ้งหรีดทอง
แม่นูโมฮัมหมัดก็พยายามต่อยนะครับแต่ว่ากำปั้นนี่ยังไม่แม่น
ยกแรกอาจจะจับทิศจับทางดูเกร็งๆกันอยู่ครับยกนี้ แพบพแพบไปเรื่อยครับ แต่ว่านี่ครับซ้ายของจิ้งหรีดทองครับ
เริ่มจะบรรจงออกแล้วนะครับแข้งซ้ายของจิ้งหรีดทอง
อ้าว ครับด้านล่างครับฤทธิเดชทีมงานของสตาฟเทรนเนอร์กีฬาสปอร์ตสั่งลุยแล้วเอาแล้วครับมูฮัมหมัดกันแรกครับมาครับไม่มีกลัวครับแต่ละดอก
โอ้โหมาแล้วครับหมัดซ้ายครับโอ้โหแข้งซ้ายเต็มปากเต็มคำจริงๆ
เดินเบียดมาเรื่อยๆครับจิ้งหรีดทอง ใกล้ๆแล้วครับ วัดระยะซ้ายหูยเตะยัดท่อนแขนครับครับ ลาไม่ลาห้อยไม่ห้อยครับแขนด้านขวาโดนอีกแล้ว โอ้ยบังให้อยู่นะครับไม่บังนี่แม่
โอ้โห
มากยกเดี๋ยวก็จะล้าแล้วครับ
อันนี้นูโมฮัมหมัดนี่ก็พยายามแล้วครับ โดนของจิ้งหรีดทองเยอะแต่ว่าเก็บอาการดี
ทางด้านของจิ้งหรีดทองก็ซ้ายอย่างเดียวล้วนๆนะครับ ขวาไว้ค้ำวัดระยะ สู้ดีเหลือเกินครับโนมวด
ทองครับ
โอ้ต้อง
หาประสบการณ์เลยครับนูโมฮัมหมัด โอ้โหไม่ครับคุณชายครับทั้งไม่ทั้งแตกแล้วครับ บริเวณแผ่นหลังด้านซ้ายของด้านขวาของนูโมฮัมหมัดนะครับ
ด้านของโนโมมัด ได้ขนาดนี้ก็แต่โอ้แต่ว่าสาโอ้โดนครับแม่ยิ่งเดินไม่หยิก มีรอยยิ้มครับไม่เป็นไรครับ ค่อยๆเก็บเกี่ยวไปนี่ครับหมัดซ้ายแข้งซ้าย หัวใจ อาวุธนี่ก็ใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่เคยเจอมวยซ้ายหรือเปล่าครับดูครับ แก้กันยากครับมาล่างมาบนครับ
แค่ก็ลุยไล่ต่อยนะครับ ไม่ลดละความพยายาม และเป็นจิ้งหรีดทองกีฬาสปอร์ตครับ เอาชนะคะแนนนูโมฮัมหมัดไปได้